ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนนั้นนะคะที่กำลังเบื่องานอยู่ไม่มีความสุขกับชีวิตอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไปอยากจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำมีความฝันแต่ไม่เคยได้เดินตามความฝันของตัวเองนะคะในคลิปนี้ครูนี่มีทางแก้มาให้ครูนี่อยากจะบอกทุกคนนะและให้กำลังใจก่อนเลยนะคะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวค่ะที่มีอาการแบบนี้เมื่อก่อนครูนี่ก็จะมีอาการคล้ายๆกับคุณเหมือนกันนะคะและครูเข้าใจความรู้สึกของคุณว่ามันอึดอัดแล้วก็ไม่มีความสุขขนาดไหนในวันนี้เนี่ยครูออกจากปัญหาเหล่านี้มาได้แล้วนะคะและครูจะเอาวิธีที่ครูใช้มาให้กับคุณในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยครูนี่อยากจะให้ทุกคนรู้ก่อนนะคะว่าเราทุกคนสามารถที่จะออกแบบชีวิตและมีชีวิตตามที่เราออกแบบไว้เนี่ยได้นะคะทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าการออกแบบชีวิตเนี่ยมันทำยังไงในคลิปนี้นะคะครูนี่จะให้วิธีการแบบง่ายๆกับคุณคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งใดที่คุณได้เขียนลงไปในกระดาษนะคะมันเหมือนกับการที่คุณเนี่ยได้เขียนชีวิตลงไปเลยนะคะสิ่งใดแค่คุณเขียนลงไปเนี่ยมันสำเร็จไปแล้วครึ่งทางนะคุณรู้ไหมดังนั้นนะคะวิธีการออกแบบชีวิตเพื่อให้ได้ชีวิตแบบที่คุณต้องการเนี่ยให้คุณเริ่มต้นด้วยการเขียนค่ะคุณเขียนออกมาเลยว่าชีวิตคุณในอีก3เดือนข้างหน้า6เดือนข้างหน้า1ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้าหน้าตาเป็นยังไงตื่นเช้ามาไล่ไปตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนคุณทำอะไรบ้างนั่นนะคะคือหน้าตาชีวิตที่คุณอยากจะได้เมื่อคุณเขียนนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือคุณจะได้ความชัดเจนกับตัวคุณเองความชัดเจนคือกุญแจสำคัญดอกแรกในการเสกชีวิตในฝันอย่างที่เราต้องการสิ่งที่มันทำให้ครูนี่เสกชีวิตในฝันของครูนี่ได้อย่างรวดเร็วนะคะเป็นเพราะว่าครูนี่เป็นคนชัดเจนครูนี่รู้ว่าครูนี่ชอบอะไรและครูนี่ไม่ชอบอะไรถ้าถามว่าชีวิตในฝันแบบที่ครูนี่ปรารถนาอยากจะได้เนี่ยคืออะไรครูนี่สามารถตอบได้เลยทันทีดังนั้นตอนนี้ครูอยากจะให้คุณนะคะถามตัวเองก่อนว่าคุณรู้หรือยังว่าชีวิตในฝันน่ะหน้าตาแบบที่คุณอยากจะได้อะค่ะมันเป็นยังไงคุณตอบตัวเองได้ไหมถ้าหากว่าความชัดเจนเนี่ยในตัวคุณเองคุณยังไม่มีนะคะไม่เป็นไรนะครูจะสอนวิธีการให้ความชัดเจนกับตัวเองให้คุณนะคะให้คุณลองมองชีวิตตัวเองในตอนนี้ค่ะเรื่องไหนที่คุณไม่พอใจเช่นตามที่ครูได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะเบื่อกับงานไม่ชอบงานไม่มีเวลาได้ไปเที่ยวไม่มีความสุขกับงานไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเองสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณชัดเจนกับตัวคุณเองสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณไม่ชอบให้คุณคิดดูว่าตรงข้ามกับสิ่งไม่ชอบเนี่ยมันคืออะไรนั่นน่ะคือสิ่งที่คุณปรารถนาจากนั้นนะคะเขียนมันออกมาวางแผนให้กับชีวิตตัวเองเอาง่ายๆก่อนก็ได้3เดือนข้างหน้าชีวิตคุณคุณปรารถนาให้มันหน้าตาเป็นยังไงนะคะถ้ารู้สึกว่า3เดือนโอเคคิดออกละเขียนง่ายขึ้นละก็เพิ่มเป็น6เดือน1ปีแล้วก็5ปีลองทำตามนี้ดูนะคะครูการันตีว่ามันได้ผลแน่นอนทีนี้มันจะมีกุญแจอีก1ดอกที่เป็นดอกสำคัญตอนจบที่จะทำให้สิ่งที่เราเขียนทุกอย่างมันปรากฏกลายเป็นจริงนั่นคือกุญแจของการใช้พลังแห่งการรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้คนนะคะเมื่อเขาเนี่ยไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเกิดแรงปรารถนา ในสิ่งที่เขาอยากจะทำให้มันดีขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น เมื่อมองไปที่อนาคตเนี่ยถึงสิ่งที่อยากจะได้ คนส่วนใหญ่จะเกิดความไม่พอใจและไม่มีความสุข ไม่รู้สึกขอบคุณไม่ซาบซึ้งกับสิ่งที่ตัวเองมีตอนนี้ นี่คือข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดและครูเจอบ่อยมากในคนที่พยายามจะเสกชีวิตแบบที่เขาต้องการนะคะ และเขาไม่ได้สักที มันเป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขามีในตอนนี้เลย ดังนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะได้ชีวิตในฝัน สิ่งที่คุณเขียนลงไปในกระดาษนะคะอยากจะได้แบบไวๆและอยากจะให้มันเป็นจริงตามที่คุณฝันไว้เนี่ยคุณต้องเริ่มที่การขอบคุณซาบซึ้งใจ เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ กุญแจของการขอบคุณซาบซึ้งใจ เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้นะคะ มันคือความรู้สึกว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบผิดทาง คุณจะเสียเวลาฟรี คุณทำไปเสร็จแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึง manifest ไม่ได้สักทีทำไมถึงเสกชีวิตแบบนั้นไม่เกิดขึ้นสักที หรือว่ามันผิดที่ฉัน หรือว่าฉันไม่มีวาสนา จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเพียงเพราะว่าคุณแค่ไม่รู้วิธีการ และคุณไม่เข้าใจการลงมือทำครูนี่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ที่ปรารถนาจะมีชีวิตในฝันแบบที่อยากจะได้ อยากจะเสกมันให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ และคุณปรารถนาจะให้ชีวิตคุณดีขึ้นในทุกด้าน ครูได้สอนเรื่องนี้ไว้นะคะ ในคอร์สที่ชื่อว่ามั่งคั่งทุกด้านผ่านพลังขอบคุณ คอร์สนี้ครูบอกเลยนะว่าครูอยากจะให้ลูกศิษย์ของครูทุกคน FC ของครูทุกคนได้เข้าไปเรียนนะคะ เพราะมันเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรื่องนี้ครูการันตี การขอบคุณซาบซึ้งใจเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรามีนะคะ มันไม่ได้ทำในช่วงที่เราเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนชีวิตเท่านั้น แต่ถ้าคุณปรารถนาชีวิตที่มั่งคั่ง มีความสุข ได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขทุกวันเติบโตดีขึ้นทุกวันนะคะ คุณต้องรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณมีจนกลายเป็นนิสัยค่ะ ดังนั้นเนี่ยนิสัยนี้ยิ่งคุณฝึกได้เร็ว คุณยิ่งใช้ประโยชน์จากมันได้เร็ว เมื่อคุณกลายเป็นสิ่งนี้ได้เร็ว ชีวิตคุณยิ่งเติบโต มั่งคั่ง ร่ำรวย และมีชีวิตในฝันได้เร็ว ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ถ้าคุณสมัครคุณสามารถเข้าไปเรียนได้เลยทันที ราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ 15,000 บาท วันนี้ครูนี่ให้ราคาพิเศษนะคะ คอร์สนี้เป็น master course ของครูนี่เลยนะคะ เป็นคอร์สที่ลูกศิษย์เนี่ยเข้าไปเรียนกันเยอะมาก แล้วก็กลับมาขอบคุณครูว่าคอร์สนี้ครูทำดีมากเลย มันเปลี่ยนชีวิตเขาหลาย ๆ คนนะคะ คอร์สออนไลน์ของครูนี่จะสอนอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ถ้าใครสนใจคุณสามารถ inbox เข้ามาในเพจครูฮันนี่นะคะ หรือทักไปได้ที่ Line @kruhoney สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะคะ แบ่งชำระได้สูงสุด 10 เดือน 0% ออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ครูฮันนี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ออกไปให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ ทุกคนจะได้มีชีวิตดั่งที่ปรารถนา และก็มีความสุขกับชีวิตทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ